ดู Facebook ของน้องปายปายโอริโอนะคะ ปายปายโอริโออยู่กับมาร์คคมสันและคนอื่นๆอีก 4 คนบ่แม่นพ่อกลับละตีขั้นสิกินหลายปานนี้นะคะ ไปด้วยกันนะคะ แต่ไม่เข้ากล้องนะคะ ดูจากที่โพสต์ของน้องนุกธนดลนะ เช้านี้รับบทเป็นตากล้องครับนะคะ ไปเที่ยวกันไหมจะไปก็รีบไปไปกับพี่แล้วสบายใจ เดี๋ยวพี่พาไปกินตับนะคะ ธรรมชาติบำบัดจากเป็นคนอยู่ดีๆ เป็นคนน่ารักเฉยนะคะ นี่ธรรมชาติบำบัด อันนี้น้องไปทำวีเนียร์ฟันนะคะทุกคน น้องไปไปโอริโอไปทำวีเนียร์ฟัน นี่ เสริมหล่อเสริมใจนะคะ พระจันทร์ขึ้นเมื่อยามกลางคืนเสมอนะคะ เดี๋ยวดูรูปน้อง CNP นะคะ นี่ นี่ จ้านะคะ54นะคะทุกคน สวัสดีวันศุกร์นะคะ หล่อมาก หล่อมาก อันนี้ดูแล้วนะ อันนี้แม่พาดูแล้ว เดี๋ยวดูปลายปลายเต้าละมุนของปลายปลายเพจนี้ วันนี้โอ้อะไรต้นนี้มีจองแล้วอยู่ตอนเนี้ย มีใครไปด้วย ล้อมวงรอความสนุกนะคะ ปลายปลายโอริโอแล้วก็นุกธนดลด้วย นี่ อะไรเนี่ย เลือกเลย วันนี้เลือกแต่เพลงร้องคู่กับปายปายคิดถึงใช่ไหมล่ะ นะคะ เลือกแต่ร้องแต่เพลงคู่กับปายปาย ธนดลท้าทายระบบอีกแล้วไหนดูสิทุกคนอะไร
เอาปลายน้องก็เป็นปลายน้องไอ้ลูกร้องมันเหมือนกันได้ยังไง เบิ่งจะเพศกับปลายก็เป็นเพศยิ่งหนูก็เป็นเพศใต้มันคือกันแล้ว
อืม
เบิ่งจะเพศกับปลายก็เป็นเพศยิ่งหนูก็เป็นเพศใต้มันคือกันแล้ว
อืม
เบิ่งจะเพศกับปลายก็เป็นเพศมาแล้วมาแล้ววงแล้วมาดูดกันชงแล้วมาดูดกัญชา
อืม อืม
มาแล้วมาแล้ววงแล้วมาดูดกันชงดงชบาสาวเอ้ยไม่ต้องยืนงงแล้วไปตามตัวตรง
อืม
ไอ้รถไทยให้ก็ได้ไอ้ไปไทยให้
ให้นะลูกพี่
เฮ้ยมันแม่งกลับกล้องหน้ากล้องหลังได้เลยดิวะกลับได้เลยดิยังไงวะ
เอา แต่คลิกสองเทียนี่
เฮ้ย มึงหูนี่
<laughs>
ไอ้รถไทยให้ก็ได้ไอ้ไปไทยให้
ให้นะลูกพี่
เฮ้ยมันแม่งกลับกล้องหน้ากล้องหลังได้เลยดิวะกลับได้เลยดิยังไงวะ
เอา แต่คลิกสองเทียนี่
เฮ้ย มึงหูนี่